กฎแห่งความเจริญรุ่งเรืองหมายเลข1เมื่อหมื่นปีที่แล้วคำสอนอันศักดิ์สิทธิ์ในยุคของชาวราศีกุมได้ถูกสืบทอดไปยังมนุษย์ที่ได้รับการคัดเลือกบนโลกพวกเขาไม่ได้รับอนุญาตให้แบ่งปันคำสอนกับมวลชนเนื่องจากอำนาจของพวกเขาและชื่อเสียงของมนุษยชาติในเรื่องการใช้อำนาจในทางที่ผิด แต่ยุคของชาวราศีกุมได้เริ่มต้นขึ้นแล้วและตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะนำคำสอนเหล่านี้มาสู่คุณแล้ว จึงมีกฎแห่งความเจริญรุ่งเรืองประการแรกมีกฎแห่งศักยภาพที่บริสุทธิ์อะไรก็เกิดขึ้นได้ มันกว้างใหญ่มันไม่จำกัดคุณต้องเต็มใจยอมรับว่าทุกสิ่งเป็นไปได้ ความเจริญรุ่งเรืองไม่ใช่แค่เรื่องเงินเท่านั้นมันเป็นเรื่องของการมีพลังและความมีชีวิตชีวาที่จะเปิดรับความสุขและความท้าทายของชีวิตได้อย่างเต็มที่ ให้คิดว่ามันเหมือนกับการมีเชื้อเพลิงที่เหมาะสมในการขับเคลื่อนเครื่องยนต์ของคุณเมื่อคุณยิงใส่ทุกสภาวะทั้งทางร่างกายอารมณ์และจิตวิญญาณคุณจะพร้อมมากขึ้นที่จะคว้าโอกาสและรับมือกับอุปสรรคด้วยความมั่นใจและความยืดหยุ่น เป็นการค้นหาจุดที่น่าสนใจที่คุณรู้สึกมีชีวิตชีวามีเป้าหมายและเติมเต็มอย่างล้ำลึกและเช่นเดียวกับการปรับแต่งรถเพื่อให้ได้สมรรถนะสูงสุดต้องใช้ความพยายามและความรู้ง่ายๆเพื่อทำให้เครื่องยนต์ภายในของคุณทำงานได้อย่างราบรื่นแต่ผลตอบแทนเหรอ ไม่มีที่สิ้นสุดมากกว่าแค่ความมั่งคั่งทางวัตถุมันเกี่ยวกับการใช้ชีวิตที่ดีที่สุดของคุณในทุกแง่มุม สุขภาพความมั่งคั่งความรักและความสุขเป็นความถี่และถ้าคุณมีสิ่งเหล่านี้อยู่แล้วคุณก็จะมีสุขภาพที่ดีขึ้นมั่งคั่งมากขึ้นมีความรักมากขึ้นและมีความสุขมากขึ้น อุปทานสากลนั้นไม่มีที่สิ้นสุดสำหรับเราทุกคน เราไม่สามารถพรากจากที่อื่นได้นี่คือกฎแห่งความเจริญรุ่งเรืองสากล แต่คุณต้องมีเทคโนโลยีที่ถูกต้องจากนั้นคุณก็ใช้ความพยายามบ้าง หากคุณรู้เพียงว่า 11 นาทีต่อวันสามารถเปลี่ยนความเป็นจริงทั้งหมดของคุณได้เร็วกว่าที่คุณกล้าฝันเสียอีก ยุคปิกเซียนเก่าเป็นช่วงเวลาที่ครูสอนโดยการแบ่งปันข้อมูลยุคนี้กำลังจะหมดลงและเวลาของครูเหล่านี้ก็หมดลงเช่นกันในยุคของชาวราศีกุมเราจะเรียนรู้จากประสบการณ์ ประสบการณ์คือสิ่งที่คุณมีเมื่อพลังงานกุณฑาลินีลอยขึ้นจากกระดูกสันหลังของคุณไปยังมงกุฎของคุณ เข้าใจกฎสากลแห่งศักยภาพอันบริสุทธิ์ทุกอย่างเป็นไปได้ คุณสามารถเปลี่ยนและเปลี่ยนเส้นทางความถี่ของคุณได้ถ้าคุณฝันได้คุณก็อยู่ได้ ทุกความฝันคือความจริงในอีกความถี่หนึ่งเพราะนั่นคือสิ่งที่เป็นความจริงมันเป็นความถี่ คุณเป็นสิ่งมีชีวิตหลายมิติที่อาศัยอยู่ในจักรวาลหลายมิติร่างนี้จุติมาพร้อมกับผู้ถือวิญญาณหลักในครั้งนี้ เมื่อคุณเริ่มเปิดจักระคุณจะเริ่มเข้าถึงอาณาจักรแห่งการดำรงอยู่อื่นๆและแสดงความปรารถนาของคุณสู่อาณาจักรนี้สิ่งที่คุณต้องมีคือเทคโนโลยีที่ถูกต้องและการฝึกฝน 11 นาทีต่อวัน นี่คือความถี่ที่ Age of Aquarius นำมาให้เรานี่คือความมหัศจรรย์ที่รอเราอยู่ คุณสามารถปรับตัวให้เข้ากับความมหัศจรรย์และความเจริญรุ่งเรืองที่ Age of Aquarius มอบให้ได้คุณจะปลดล็อกการเข้ารหัสแสงโดยกำเนิดและพัฒนาความสามารถทางจิตของคุณ เทคนิคการเปิดใช้งานกุณฑาลินีช่วยให้เข้าถึงอาณาจักรแห่งจิตสำนึกที่สูงขึ้นและแสดงความปรารถนาของหัวใจได้อย่างรวดเร็ว ลองจินตนาการถึงการเข้าถึงอาณาจักรลึกลับและแสดงความปรารถนาของหัวใจคุณทั้งหมดนี้ผ่านพลังแห่งพลังงานของคุณเองเทคนิคการเปิดใช้งาน Warrior กุณฑาลินีเป็นกุญแจสำคัญโปรแกรมปฏิวัตินี้จะเปิดใช้งานจักระของคุณผ่านความถี่การสั่นสะเทือนที่ปรับเทียบอย่างแม่นยำเมื่อพลังงานกุณฑาลินีพุ่งสูงขึ้นกระดูกสันหลังคุณจะเปิดประตูสู่มิติคู่ขนานและค้นพบพรสวรรค์ทางจิตวิญญาณที่มีมาแต่กำเนิดของคุณ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมประโยชน์ที่ได้รับนั้นลึกซึ้ง เร่งการสำแดงเป้าหมายของคุณ พัฒนาความสามารถทางจิตและสัญชาตญาณ เชื่อมต่อหัวใจและความคิดของคุณผ่านจิตสำนึกของจักรวาล ค้นพบจุดมุ่งหมายที่แท้จริงของชีวิตคุณด้วยการฝึกฝนเพียง 11 นาทีต่อวันคุณจะปลดล็อกศักยภาพที่ซ่อนอยู่และกลายเป็นนักรบแห่งแสงสว่างที่คุณเกิดมาเพื่อเป็นถึงเวลาที่จะสอดคล้องกับยุคใหม่ของราศีกุม ยุคของราศีกุมอยู่ที่นี่ปาฏิหาริย์มีจริง คุณพร้อมที่จะปลุกนักรบภายในของคุณและลุกขึ้นแล้วหรือยัง เข้าร่วมการเคลื่อนไหวของผู้ลึกลับและผู้มีวิสัยทัศน์ยุคใหม่วันนี้ ชีวิตใหม่ของคุณรอคุณอยู่รับพลังของคุณและปลดปล่อยศักยภาพของคุณด้วยเทคนิคการเปิดใช้งาน Warrior กุณฑาลินี เรารักคุณอย่างสุดซึ้ง เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ เราคือสหพันธ์กาแล็กติก อะโฮ ออโรราเร เอกอัครราชทูตสหพันธ์